สวัสดีนารา
สวัสดีพี่ปิ๊กเอ้ยพี่อะไรนะพี่เอมตามใจตัวสวัสดีค่ะพี่เอมเอื้อ
นาราเค้กว่าเธอเป็นไงบ้าง
โอเค รายการใหม่จริงๆปะ
รายการใหม่
เหมือนรายการเดิมแต่ไม่มีไมค์ คือวันนั้นหนูไปกินเวลาหนูสั่งชอบสั่งของเวอร์อยู่แล้วหนูชอบกินน้ำตกหมูจังหวะนั้นอะเฟื่องแล้วเขาคันหูแล้วเขาก็หยิบนั้นใส่ไปหนูไม่กินเลย
<laughs> มีคอมเมนต์บอกว่านารากลับไป fierce เหมือนเดิมแล้วมึงเข้าไปตอบนาราก็ไม่รู้สึกอะไร
นาราเหมือนเดิมนารากลับไปอยู่จุดเดิมจุดที่เตือนไม่เคยฟัง
มีคนมาบอกว่าร้านอาหารมึงไม่อร่อยเลยมึงจะปรับสูตรหรือจะยังไง
หนูจะส่งพวกเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเลยแล้วลองทำให้กินหน่อยใช่
ตัดไม่ทันหรอกรู้เดี๋ยวก็
ไม่ได้ใส่ทันเราต้องให้รู้สิเพราะเดี๋ยว คืออะไรอ่ะแผ่นดินไหวอีกรอบเหรอ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ เจ๊เอมเว่าโชว์
ทำอย่างเดียว deep talk นาราเกิดที่ไหนเกิดยังไงเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวทิ้งข้อมูล
เป็นแบบไม่
แบบใหม่อ่ะคิดเป้าหมายตัวเองคืออะไรออกจากคุกเป็นไงบ้างตอนที่อยู่ในเรือนจำเป็นยังไง
สวัสดีนารา
สวัสดีพี่ปิ๊กเอ้ยพี่อะไรนะพี่เอมตามใจตัวสวัสดีค่ะพี่เอมเอื้อ
นาราเค้กว่าเธอเป็นไงบ้าง
โอเค รายการใหม่จริงๆปะ
รายการใหม่
เหมือนรายการเดิมแต่ไม่มีไมค์
อ่ะมาช่วยกันก่อน
อุ้ยเขียงคืออะไรอ่ะ
ช่วยกันก่อนอีปิงไม่เห็นแล้ว
แทนไมค์อ่ะ เป็นไงบ้าง
ทำไปคุยไปเป็นไงบ้างใช้เดือน
ทำอะไรบ้างให้ทำอะไรบ้างบอกก่อน
ปอกมะละกอ
คือปอกไปให้แกะสลักได้มาเลยหรือตามใจเราเฮ้ยหนูแกะดูเลย5 กรัมหนูจะ5 กรัม
เทคนิคอยุธยา
ไม่ใช่
โดดเรียนห้องน้ำ
โถตบได้ชีวะ
<laughs> เคยไหมเคยสับมะละกอไหม
เคยเมื่อก่อนแม่ขายส้มตำ
แม่มึงทำเยอะเนาะหลายอาชีพดี
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนบ้านยากจน
แม่ทำกองสุ่มปะ
<laughs> คือจะบอกอย่างนี้แม่เป็นคนที่ทำทุกอาชีพเพราะตอนเมื่อก่อนแบบพ่อเป็นข้าราชการแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วขายส้มตำอะไรอย่างนี้
หน้าบ้านหน้าไร
หน้าบ้านใช้30 บาท20 บาท แล้วหนูก็มาขายในคุกเลยนะอันเนี้ยแต่ในคุกเป็นไงบ้าง
ค่ะ <laughs> อุ้ยมันเป็นนะมันตัดตูดตัดหัวนะกูยังไม่เป็นเลย
เอาหนูขายส้มตำมาก่อนพี่เอม
กูอยากรู้อาชีพมึงจริงๆเลยนาราเคปกระเทยคือใครวะ
เอาตรงๆเป็นนาราเคปกะเทยได้ไงรู้ป่ะอยากขายเค้กมีพี่ที่เขา
ไม่เอาเคปเอาก่อนดีมาเป็นทำไมวะ
ก่อนจะเป็นนางเค้กว่าเธออยากเป็นทำไมวะคืออยาก
เป็นไอดอล
ไม่ใช่ไอดอลไม่มีอย่าตัดออกนะ
รุ่นแรก
อย่าตัดออกนะใครตัดออกนะก็ไม่ยอม
แพ้ขวัญแพ้ขวัญ
อย่าตัดออกนี่พี่เอมคืออย่างงี้ก่อนหนูที่เลิกขายเคปมาก่อนยังไม่เป็นอะไรเลยเป็นกระเทยธรรมดานี่แหละแล้วมีพี่ที่รู้จักกันเขาขายเคปแล้วเราชอบไปช่วยเขาชอบนั่งเล่นร้านเขาก็ต่างจังหวัดน่ะเวลาตกเย็นชอบนั่งเล่นนั่งคุยกันร้าน
เน็ตไอดอล อ๋อ เหมือนแล้วเช่าชุด
ไม่ใช่ร้านเช่าชุดยังก่อนร้านเช่าชุดอาจจะเล่าเองหรือยังไง ถ้าเล่าเองเดี๋ยวให้เล่าทีเนี้ยก็เลยแบบว่าอยากทาแยมทาอะไรก็เลยขอเขาเรียนเคปก็เลยมาแบบได้เรียนเคปได้เรียนอะไรจนกระทั่งมันก็แกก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 แล้วก็มานี่พี่เอมเริ่มเป็นดาราเคปกะเทย
ดังไหมคิดว่า
ตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองดังนะสำหรับหนูความคิดว่าดังอ่ะคือต้องขอแยกห้องได้โปรโมท
แล้วตกน้ำที่มองเทพทำไมถึงยอมเปียกกลับห้อง
คือจะไล่ไป
สมัยก่อนมันทำอะไรก็ต้องทำจริงๆเนาะ
คือสมัยก่อนจะไล่ฟังมันเป็นยุคที่มันเป็นคลิปต้องเตรียมมันไม่ได้คลิปเรียวเหมือนสมัยนี้ที่คนชอบนึกออกปะ
ดีก็ไม่เลียวมึงก็เอาปาตนามามึงก็บอกก่อน
ฟังแล้วพี่เอม
<laughs>
รายการท่องเที่ยวพี่เอมอ่ะไปจังหวัดซ้ำยังไม่พูดเลยนะ
อะไรคิดยังไงทำรายการอะไรนะ
ก็เลยทัวร์
ตามใจตุ๊ดดังปุ๊บรายการใหม่กันเลยทัวร์ แล้วทางก็บอกว่าขอก๊อปหน่อยนะ
สมัยนั้นแล้วอะไรดังหนูทำหมดเลยพี่เอ็มเพราะอะไรรู้ปะเราอะอยากดังเอาตรงอยากดังแต่ไหนแต่ไรเข้าใจปะ
ทำไมถึงอยากดังเพราะมันรวย
ใช่อยากเป็นเน็ตไอดอลอยากรวยอยากมี feel แบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ทำให้ตัวเองดังได้ก็ทำหมดเลย
ชอบกินร้านอาหารหรือชอบซื้อมากินที่บ้าน
เป็นคนไม่ชอบทำเอง
แต่รู้มาว่าอีนาราต้องกินเฉพาะของอร่อยเท่านั้นจริงหรือไม่
อ้าวใครกินของไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ชอบเฟ้นหาจะแพงจะไกลแค่ไหนก็กิน
ถูกต้องหนูเป็นคนที่ชอบกินของอร่อยและเป็นคนที่ชอบกินของที่แบบว่าถ้าไม่อร่อยคือไม่กินเลยอร่อยถูกปากเท่าไหร่ก็จ่าย ไม่เคยซีเรียสอย่างกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆกันหนูชอบกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆมากที่สุดในโลกก๋วยเตี๋ยว
ที่ในโลกเป็นไปไม่ได้มีอย่างอื่นอีก
คือหรือเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆแบบพอดีพอดีพี่ชอบกินอะไรบ้าง
อ๋อ ส้มตำที่สุดในโลก
ไม่มีไม่ได้ไม่มีมากกว่าที่สุดในโลกทีนี้คืออย่างนี้เว้ยพี่เอ็มชอบกินแบบป๊อกเลยชอบสั่งอย่างงี้พี่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเอาหมูแดง500
จริงปะ
จริง
สั่งมาให้สบายใจเหรอ
ไม่ได้สบายใจคืออย่างนี้
มึงกินหมดเลยเหรอก๋วยเตี๋ยว
ไม่หมดสั่ง500อ่ะก็ได้เท่ากับ80ที่เขาขายเพราะว่าไงรู้ป่ะปกติให้5ชิ้นเพิ่มมาอีก5ชิ้นอย่างเงี้ยเท่ากับก็คือ500เหมือนเสียฟรี
500 อีปิงก็เป็นคนสั่งอาหารเยอะอาหารรวม
ยิบ เวลาสั่งของกินอ่ะมันต้องฉ่ำมันต้องเยอะเนื้อต้องเยอะกินให้มันจุใจบางร้านชอบให้ผักมาเยอะกว่าเนื้อ
อิ่มก็เดี๋ยวว่ากันแต่ขอให้มันเห็นให้มันสบายใจไว้ก่อน
ใช่ ขอให้มันเห็นแล้วสบายใจอย่าง
แล้วคิดว่าอะไรที่ร้านอาหารไม่ควรมี
ตอนนี้เยเอ็มไม่ออกคำถามว่าขี้เกียจอันนี้คือเทปหนึ่งแต่ไปถ่ายรอบสองแต่เทปสองถ่ายรอบหนึ่งคำถามมันไม่โฟเพราะตัวเองกันเหนื่อยสังเกตดิสังเกตเทปยี่ปีนะเทปยี่ปีถ่ายเทปสองแต่ถ่ายคนแรกถามคำถามโฟหั่นขิงกันแฟตแต่เนี้ยเหนื่อยแล้วอยากจะมีการหั่นของหั่นอะไรไงเลยเทปนี้เลยเหนื่อยต้องให้มี activity จริงๆใส่ไมค์เหมือนเดิมก็ได้เอาดูรายการดิบทอล์กแม่เยเอฟหายไปไหนล่ะไลฟ์สดกูดู63ไลฟ์อยู่อย่างนั้นกูไม่รู้ไลฟ์ทำไม
ชอบกินส้มตำไหมเอางี้ชอบกินส้มตำไหม
ส้มตำหนูชอบกินแต่หนูไม่ชอบกินส้มตำที่ใส่ปลาร้า
จริงเหรอไม่กินส้มปลาร้าอีนาราไม่กินตำปลาร้านี่ว่า
จริง ไม่กินปลาร้าอย่าหาว่าดัดจริตนะคือหนูเป็นคนที่ไม่ชอบกินปลาร้าแต่ถ้าพวกปลาร้าที่ใส่พวกน้ำยาป่าอย่างเงี้ยกินได้แต่ว่าส้มตำที่ใส่ปลาร้าหนู
อ๋อถ้าเป็นปลาร้าโดยตรงไม่กิน
ใช่ถ้า
แล้วคิดว่าอะไรในร้านส้มตำที่ไม่ควรมี
โค้ก
ฮะ
ถ้าหนูกินส้มตำร้านข้างทางหนูจะบอกว่าให้300ล้างโค้กให้ใหม่หน่อย
จริงปะ
โอ้หนูเป็นคนไม่ชอบเห็นพริกแห้งที่มันติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบจินตนาการว่าค้างคืนว่าแล้วก็จะกินไม่ได้ถ้าให้เขา300แล้วล้างใหม่เพราะถ้าบอกล้างโค้กให้หน่อยเขาจะหน้าหงิก
งิกเลย
หงิกแต่พอ 300อ่ะ
เมืองล่าสุดอะมีคนบอกว่าให้ล้างโคกให้หน่อยแต่กูบอกว่าเอาบิลคืนกูพูดอย่างนี้นะไม่ได้เชิดนะ
เออ เออ
มันล้างให้ไม่ได้เพราะว่า
มันเสียเวลา
มันเสียเวลาอีดอกเขาล้างโคก10 คนนะกูไม่ต้องตำให้ใครเลย
โธ ไม่มันต้องเป็นอย่างส้มตำต้องเป็นอย่างนี้แล้วแต่บางทีอะหนูว่าเห็นนะเป็น feel ที่แบบ
มันก็แล้วแต่บางคนให้ล้างโคกถ้าไม่กินเผ็ดอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเรามันเผ็ดน้อยๆได้ไหมหรือแบบไม่ใส่พริกเราพริกติดโคกอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เผ็ดเลยเราก็พยายามแบบให้ได้มากที่สุดอ่ะ
ใช่ทีเนี้ยยอมได้แต่เขาก็หนูก็จะให้เขาล้างหนูรู้สึกมันดูแบบสบายใจ300แต่เขาจะยิ้มวิ่งหาน้ำใหญ่เลย
เท่าไหร่ อ่ะ <laughs> มึงชอบกินจริงปะเนี่ยอีสัตว์ส้มตำอ่ะ
ชอบกินตำปูม้าเหลาหอยแครงไม่ใส่ผักไม่ใส่พริกออกหวานย้ำว่าออกหวานถ้าไม่ออกหวานปรับ50จริงเวลาส้มตำอ่ะชอบติดเค็มกันเขาไม่เข้าใจทำไมต้องติดเค็มวะ
ไม่ปลาร้ามันติดเค็มไงอ๋อแต่มึงไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าติดเค็มทำไมอ่ะ
ไม่ใส่ปลาร้าย้ำว่าออกหวานก็ไม่เข้าใจหนักน้ำปลามั้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปรับเพราะอะไร
ตำปรับ50แต่ถ้าตำที่ชอบกินมากที่สุดในโลกเลยชอบกินตำไอ้นี่ตำมะม่วง
ที่สุดในโลกอีกแล้วเมื่อกี้มึงชอบก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
<laughs> ตอนที่ชอบกินอย่างนี้คือไอ้ตำมะม่วงชอบกินตำมะม่วงมากที่สุด
ใน
ในประเทศนี้ยังไม่ถึงในโลกอ่ะพี่เอ็มชอบกินส้มตำปะ
ชอบกินมาก
ก็ไม่ชอบหรอกแต่อยากทำ
ไม่ชอบกินมากชอบกินส้มตำมากสาเหตุคือที่ตำเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่
ส้มตำเวลาที่หนูมาหาแม่ครั้งแรกอร่อยมากจำได้ป่ะที่เรามาถ่ายเนี่ยกันอะต้องมีไก่ย่างมีข้าวเหนียวแล้วต้องกินกับเป๊ปซี่แต่คำถามคือถ้ากินส้มตำคนเดียวกินไม่อร่อยนะมันต้องแยกกันกินเนาะสังเกตว่าพี่เอ็ม
มึงกูไปสับมาแล้วก็ไม่เป็นว่ะกูอีนารายังไม่ได้ครกนึงเลยสองคนเนี่ย
จริงๆส้มตำมันต้องขูดปะ
ไม่ขูดไม่เลิศเส้นขูดคือผิด
อ่ะทำไมผิดอ่ะ
มันไม่อร่อย
แล้วมันไม่ใช่มะละกอหรอ
ไม้เส้นขูดไม่อร่อย texture มันจะต่างกัน
ไม่ต่างแม่
กูจ้างคนสับมะละกอเดือนละ18,000
โอ้โหนึกว่าข้าราชการไทยจริงเหรอ
จริง จริงไหมเอ็มกูจ้างคนสับมะละกอเดือนละ18,000เพราะกูรู้สึกว่า
ทำได้3 วันออกทุกคนในร้านเนี้ย
อ้าว อีดอกทำมาจะ4 วันแล้ว
อ๋อ texture มันไม่ต่างกันหรอ
ไม่มันไม่อร่อยเส้นขูดมันผิดมึงสังเกตปะถ้าเส้นขูดยาวๆมันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยว
ไม่แต่เราจับจังหวะการขูดได้นะพูดถึงอ่ะ
ไม่ได้มา
หนูรู้สึกว่าเส้นสับไม่อร่อยมันเหมือนผัดไทย คนเรามีเหตุผลต่างกันนะแม่ยังบอกว่าการกินเส้นขูดเหมือนก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินเส้นสับเหมือนผัดไทยเลยคนเรามีสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกันที่พี่เอมตามใจตุ๊ด
ไม่เหรอ แล้วร้านส้มตำอาหารที่ไม่ชอบคืออาหารอะไรไม่ควรมีในร้านส้มตำเห็นแล้วไม่ไหวหรือไม่ชอบกินแม่อย่าขายอีกเลยร้านนี้
ความเอือดของแม่ค้า
อย่ามอมใช่ไหม
อย่ามอม
อย่ามอม
คือวันนั้นหนูไปกินเวลาหนูสั่งชอบสั่งของเวอร์อยู่แล้วหนูชอบกินน้ำตกหมู จังหวะนั้นอะเจอเปิ้งแล้วเขาคันหูแล้วเขาก็หยิบนั้นใส่ไปหนูไม่กินเลย มันไม่ควรมีอยู่ในร้านส้มตำแม่ค้ามอม
บางคนเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจแหละหรืออาจจะมีอะไรหลุดออกไปอย่างเงี้ยสมมติถ้าเจออะไรที่มันเหี้ยจริงอะที่รู้สึกว่าผมตกแมงวันตกหนอนอยู่ในนั้นเงี้ยทำยังไงกรี๊ดเลยไหมโพสเฟซบุ๊กหรือว่าไง
หนูไม่โพสโอ๊ยหนูเจอบ่อยมากเพราะหนูเคยทำไข่เคฟกระเทยหนูไข่เคฟกระเทยใช่ป่ะหนูเคยถุงมืออยู่ในเคฟ
เป็นเหมือนกันวันนั้นห่อแหนมอีนั่นบอกว่าพี่เอ็มคะเศษถุงมือค่ะกูว่าอุ้ยดอกตาดีกูเปิดดูเพราะเราต่อเล็บไงเศษถุงมืออะเข้าไปอยู่ในนั้นอะในแหนมอะเท่านี้เศษถุงมือกูอะ
แล้ว ในแหนมเหรอ
แหนมกูก็แค่เนี้ยอีนั่นเห็นได้ไงอะ
จริงเหรอ พี่เอ็มติดเลขคือจะบอกว่าหนูอะเคยไข่เคฟแล้วถุงมือหนูอะมันโดนความร้อนอะไรด้วยเนาะแล้วถุงมือหนูตั้งแต่หน้าประตูอะอย่าต้องเห็นป่ะ ถุงมือหนูอะตั้งแต่หน้าประตูยาวอย่างนั้นแม่
ยืดใช่ปะล่ะ
อยู่ในเคฟอะ
เคฟอะเท่าไหร่
เคฟอะเนี้ยแต่มาถุงมือตั้งแต่หัวประตูอะยังขวดน้ำแดงกับพี่เอ็ม
ลูกค้ากินเขาไปยัง
ลูกค้ากินเลยว่าตกใจแล้วหรออุ้ยขอโทษจริงๆจากใจว่าถุงมือมันยาวแม่เข้าใจป่ะบอกหนู
แล้วเคปก็เธอยังทำอยู่ปะ
เคฟว่าเธออะไม่ได้ทำจะทำต่อเมืองอับจนอับจนหมายความว่าไปไหนไม่ได้แล้วทำคลิปช่วยคนทำคลิปอะไรก็ไม่ปังแล้วอะ
ร้านอาหารในดวงใจหนึ่งร้านแพงก็ได้ถูกก็ได้ชอบร้านไหนเพราะอะไรทำไมนะ
ชอบ ร้านที่หนูชอบในดวงใจมากที่สุดคือร้านอาหารตามสั่งชื่อร้านเยใจปกติกินร้านอาหาร
มีจริงไหมนี่
มีจริงร้านเยใจอยู่ตลาดแกนที่อยุธยาเป็นร้านเดียวที่หนูชอบที่สุดในโลกปกติร้านอาหารเราเวลากินใช่ไหมอาหารตามสั่งก็กะเพราหมูกะเพราคั่วกะเพราหมูกรอบแต่ร้านเนี้ยคือสั่งได้ตามใจจริงๆอ่ะอย่างที่แม่จะสั่งแม่จะสั่งอะไร
จะเอาอะไรก็เอา หมูสับปลาหมึก
มี
แพงไหม
ไม่แพงแล้วชีก็ทำสดๆตรงนั้นเลยหมายถึงว่าลูกค้าเขาจะเยอะมากร้านป้าใจลูกค้าเยอะมากเขาจะรับแบบว่าโทรบอกเขาก่อนอะไรเงี้ย
ป้าใจป้าใจ
ป้าใจอร่อยเลิศเลิศเลิศแต่ดูเวลาหนูไปที่หนูจะให้เขา
น่าสนใจเนาะ
2,000
โอ้ยกูต้องให้เท่าไหร่
ก็ให้เอาราคาปกติหนูเขาสงสารคือเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ตามสั่งจริงๆอ่ะ
อยากบอกอะไรคนทำร้านอาหารที่เขาทำไม่อร่อยสักที
จริงๆแล้วมันมีหลายอาชีพนะบนโลกใบนี้เขาควรที่จะไปทำอย่างอื่นถ้า
ไม่แต่ไม่อร่อยของนาราคืออะไรวะหรือไม่แค่ไม่ถูกปากเรา
ไม่อร่อยของเราอ่ะคือการที่ไปด้วยกันทั้งหมด4คนแล้วทุกคนพูดพร้อมกันว่าไม่อร่อยและอาหารจานนั้นไม่หมดอ่ะนั่นแสดงว่ามันไม่อร่อยของจริงหนูถึงบอกว่าคนเรามันสามารถปรับปรุงได้แต่ถ้าปรับแล้วว่ามันไม่อร่อยจริงอ่ะควรทำอาชีพอื่นขายเหมือนขายลอตเตอรี่อ่ะ เดินมาขายหาหนูอ่ะป้าขายไม่ได้เลยวันนี้หนูป้าจริงๆถ้าขายไม่ได้อ่ะ <laughs> ทำไมไม่หาอาชีพอื่นทำเพราะว่ามันมีอีกหลายอาชีพนะที่สามารถทำให้เราอ่ะโดยไม่ต้องเหนื่อยหรือไม่ต้องมานั่งเอาความเศร้าความทุกข์ให้กับคนอื่นอ่ะเข้าใจใช่ปะ
นาราเป็นคนตรงๆเนาะ
เป็นคนตรงๆพี่เอมเพราะว่าหนูรู้สึกว่าไงรู้ป้าไม่อยากให้หลอกคนมันไม่ดี
มีคอมเมนต์บอกว่านารากลับไปเฟียสเหมือนเดิมแล้วมึงเข้าไปตอบนาราก็ไม่รู้สึกอะไร
นาราเหมือนเดิมนารากลับไปอยู่จุดเดิมจุดที่เตือนไม่เคยฟัง
จุดไหนวะ
หนูก็ไม่รู้คืออย่างนี้หนูเข้าใจทุกคนนะแต่คนบางคนเราชอบส่งพลังลบมาให้เราอะแต่พอหลังจากนี้หนูก็ไม่ค่อยหนูก็เลยไม่อ่านคอมเมนต์แล้วหนูเบื่อ
แต่กูชอบอ่านคอมเมนต์ไงกูชอบด่าแอคหลุมมันชอบมาปั่นเราอะ
มีคนเคยด่าหนูว่าไงรู้ปะติดคุกจนหนูไม่อายแล้วอะตอนที่หนูออกจากคุกจนถามว่าถ้า
เป็นไงความรู้สึกอายปะ
คือตอนแรกก่อนออกจากคุกอะเคยถามตัวเองนะถ้าคนล้อเราว่าเฮ้ยอีดาราเอาขี้คุกขี้คุกเนี่ยกูคงต้องอายแน่นอนอะไรเงี้ยตอนนี้ชินละ
คิดว่าตัวเองอยากเปิดร้านอาหารไหมอันนี้เข้าจริงจังละ
จริงๆอันนี้อยากเปิดร้านอาหารอยู่ที่อยุธยาเพราะอย่างที่หนูทำปิ่นโตนาราหนูเป็นคนชอบทำอาหารตอนนี้มี2แผนคือจะเปิดร้านอาหาร19 บาททุกอย่าง
หรอ
กับเปิดร้านอาหารริมน้ำกำลังคิดดูอยู่เพราะลองเก็บเงินก่อนหนูรู้สึกว่าร้านอาหารกำไรมันดี
แล้วหากำไรดีจริงปะ
พี่ร้านอาหารกำไรดีจริงๆนะอย่างปิ่นโตนาราหนูก็ได้กำไรนะหนูรู้สึกว่ากำไรมันดีนะ
มึงไม่ได้เปิดร้านไงมึงเรามาเปิดร้านกู
อ๋อมีคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม่
ใช
ก็ยังไม่เคยลองหนูจะเปิดร้านอาหาร19 บาท
มึงเข้ามาคนละปวดหัวสุดๆเลยอ๋อคืออยากเปิดร้านมีแผนอยากเปิดร้าน
อยากเปิดร้าน19 บาท
จุดแข็งของมึงคืออะไรทำไมคนต้องมาร้านเราไม่ใช่ความอร่อย
สวย อ่ะจริงๆหนูเป็นคนสวย
หุยอันนี้ตัดออก
อาหารหนูอร่อยหนูจะไปบอกคนแบบชัดเจนว่าอาหารหนูติดหวานเพราะอะไรเป็นคนที่หนูอะ
ติดหวาน กูพูดติดเค็มกูยังโดนด่าเลย
คนเราอ่ะหนูชอบกินรสชาติอาหารที่รู้สึกตัวเองอร่อยอย่างแม่ชอบกินปะหนูเนี่ยเป็นคนชอบรสชาติกินติดหวานเพราะติดหวานแล้วเนี่ยมันทำให้รู้สึกเราปรุงอาหารทุกครั้งมันจะทำให้เราอ่ะชอบอาหารที่เรากินแล้วคนที่อยากกินรสชาติเดียวกับเรามันอร่อยไปกับเรา
เจอ ก็ใช่ไงกูก็ทำรสชาติกูแต่ก็ไม่มีคนกินอยากรสชาติตัวเองเหมือนกัน
จริงเหรอทำไมอ่ะ
เราทำยังไงถ้าเปิดร้านแล้วมีแบบมีคนมาบอกว่าร้านอาหารมึงไม่อร่อยเลยมึงจะปรับสูตรหรือจะยังไง
หนูจะส่งพวกเครื่องครัวอะไรเงี้ยให้เขาเลยแล้วลองทำให้กินหน่อยใช่หมูหมักหนูก็ทำส่งเครื่องครัวเลยแล้วตอนที่มีดราม่าเรื่องหมูหมักอะไรไม่อร่อยหนูก็ส่งเครื่องครัวให้ทำกันเอง999ก็ได้ถูกปากเขาไงหนูก็เลยอยากจะลองกินของเขาว่าหนูจะให้คนมากิน5คนแล้วถ้าไม่อร่อยอ่ะรับได้ไหมฉันจะทำเหมือนที่เธอทำกับฉันถ้าเธอรับได้ก็โอเคแล้วถ้าเธอรับไม่ได้ก็คือ
ก็อย่าทำ
ก็ตบคนหน้าคนละที
อยากเปิดร้านอาหารคิดว่าร้านเราเป็นจุดแข็งคืออะไรอร่อยของเราเหรอ
ของหนูที่จุดหนูเป็นคนให้เยอะตั้งแต่ทำเคปแล้ว
ไม่แล้วให้เยอะคือเราคำนวณต้นทุนไหมคำนวณมาแล้วหรือว่าให้ไปเถอะฉันเชิด
คือหนูรู้สึกว่าหนูคำนวณนะเว้ยหนูเป็นคนที่ว่าอยากได้กำไรน้อยๆกำไรน้อยๆไม่เป็นไรแต่ขอให้ลูกค้ามาหาเราเยอะๆซึ่งเวลาเคปอะหนูก็จะให้เยอะสังเกตในร้านหนูอีพวกตั้งชื่อร้านไส้ทะลักทะแลกอะไรอะก็สู้อีนาราเคปก็เธอไม่ได้
ได้กำไรไหม
ไม่ได้แต่มันได้อะไรมากกว่ากำไรอะคือชื่อเสียงได้ในเรื่องของลูกค้าอะไรแต่ก็ไม่ขาดทุนก็เท่าทุน
แล้วทำไปทั้งวันเพื่อเท่าทุนนะ
คือเราก็ไม่ได้จริงจังกับร้านตรงนี้ป้าหมายถึงที่จะเปิดร้านอาหาร19 บาทก็เพราะว่าอยากให้คนที่เขาพวกขับไรเดอร์ได้กินเด็กๆต่างจังหวัดอะบางคนเขาคิดว่ากุ้งอะมันคือสิ่งที่พิเศษสำหรับเขาก็เลยอยากจะทำ
แล้วจะให้อะไรให้เขากิน
ก็พวกกุ้งเนี่ยก็จะทำเมนูกุ้งอะกุ้งถ้าแบบ19 บาทก็กุ้งข้าวกับกุ้งตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพิ่มไข่ดาวก็8 บาท5 บาทแล้วแต่ไป
จริงเหรอกุ้งตัวหนึ่งนี่คือกุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำเลยไหม
จากทำกุ้งฝอย กุ้งมันแสดงว่าขาดทุนดิแม่ใช่ทำไมเราขายของก็ได้กำไรเปล่า
แล้วข้าวจานขนาดไหน
ข้าวก็ปกติเลยโบ๊ะไข่ดาวไข่นกกระทาไง ทำไมอ่ะก็19 บาทคุณจะเอาขนาดไหนอ่ะกับกุ้งฝอยตัวนึง เฮ้ยแล้วเรากำไรเปล่าเดี๋ยวเขาลูกแดงลูกน้องอีก
คิดว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร
จุดอ่อนหนูเป็นคนขี้สงสารใครมาให้กินฟรีอะ
ถ้าลูกท้องมาเลยอ่ะ100 คน
มีคนหนึ่งเคยมาหาหนูมาที่ร้านหนูเราก็ไม่กล้าถามว่าน้องให้กินฟรีพี่ไม่ไรหนูจ่ายเงินนะหนูท้องกินไปเลยแบบหนูไม่ได้ท้องหนูอ้วนหนูก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไร ก็ให้กินฟรีก็คือให้กินฟรีแล้วไม่อยากกลับคำอะไรอย่างเงี้ย
แต่เร็วๆนี้คิดว่าจะเปิดเร็วๆนี้แหละ
จะเปิดร้านอาหาร19 บาท
หุ้นด้วยได้ไหม
ไม่ได้เพราะมันเจ๊งหนูไว้ทำบุญ ไม่เพราะว่า19 บาทอ่ะมันไม่ได้กำไรอยู่แล้วหนูจะยอมขาดทุนเดือนละแสนเพราะเอาตรงๆตัดใจไม่ต้องตัดออกอันนี้สำหรับตัวนาราเอง
ไม่อยากจะออกอยากไปไวรัล
ตัวนาราคิดว่าเธอเองหนูรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยอยากทำบุญกับพวกวัดอะไรอย่างนี้แล้วสำหรับตัวหนูนะตัวนาราเอง
เฮ้ยถือว่าเป็นน่าสนับสนุนนะเปิดร้านอย่างเงี้ยถือว่าได้ลองว่าเราเป็นร้านอาหารได้ไหมแล้วก็ได้ช่วยทำบุญด้วย
คือที่ไม่ชอบทำบุญว่าเวลาหนูไปทำที่วัดอะสังฆทานมันกองรวมกันอะแล้วเรารู้สึกมันได้บุญอะไรไม่ได้ใช้สำหรับตัวนาราคิดเองนะแล้วก็สำหรับตัวหนูอะหนูรู้สึกว่าเราทำบุญอะจะทำให้คนเห็นว่ามีหลายคนที่เขาทำงานค่าแรงรายวันแต่ต้องเสียเงินค่ากินรายวันไปก็หมดแล้วอะแล้วเมื่อไหร่เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นก็เลยว่ายอมลงทุนขาดทุนเดือนละ150,000ดีกว่าเหมือนก็การทำบุญนี่แหละให้พวกไรเดอร์ให้พวกคนที่เขาไม่มีเงินจริงๆอะได้กินหนูก็จะทำกุ้งแม่นงแม่น้ำนี่แหละก็ยอมขาดทุนเดือนละ150,000นะทำไป
ไม่ได้ใช้ เฮ้ยโอเคนะใครอยากหุ้นกับนาราก็มาเดือน150,000เสียแน่ๆเป็นสุ่มเป็นไร
แต่ถ้า150,000เนี่ยได้ทอง5 บาทนะ สุ่มล้อเล่นให้คนได้กินหนูเชื่อว่าคนก็ได้กินแต่ว่าของหนูก็มีกฎเกณฑ์แค่มือละครั้งไม่มีซื้อกลับบ้านต้องกินที่ร้านเท่านั้น
อ๋อมานั่งกินเลยก็ถือว่าโอเคนะถือว่าเป็นการตลาดแบบโอเคอ่ะทีนี้คิดยังไงกับคนที่บอกว่าเกลียดใครให้เปิดร้านอาหารเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ใช่ คือใครพูดอ่ะมีคนพูดหรอ
คอมเมนต์
คือถ้าเราเกลียดใครต้องด่าเขาปะมันไม่เกี่ยวกับการที่เปิดร้านอาหารเพราะจริงๆแล้วการเปิดร้านอาหารมันคือสิ่งที่เราชอบไม่ชอบนะแม่
เพราะว่าบางคนบอกว่าการเปิดร้านอาหารเนี่ยมันเหนื่อยมากถ้าเกลียดใครให้ไปเปิดเลย
เอาแล้วลูกน้องมีไว้ทำไมอ่ะเพราะเราก็ไม่ต้องเหนื่อยสิแล้วก็บริหารหลังบ้านนั่งคอมพิวเตอร์สวยๆสิ
ก็ใช่ไง
คีย์หลังบ้านสิ
แสดงว่าไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยเสนอเด้ออีพวกนี้ถ้าพูดในเรื่องที่ มันมีวิธีการแก้ไขปัญหา
จากร้านอาหารที่ชอบกินน่ะคิดยังไงถึงมาทำเดอะเทค
อันนี้เอาพูดตรงๆจากใจเลยนะทำเดอะเทคเราเป็นคนชอบรายการเรียลลิตี้อยู่แล้ว
เมืองอีนาราเพิ่งมาคุยกับกูเนี่ยว่ามันชอบดูมิสขี้เมามาก
ชอบรายการที่สุดในโลกเลยอ่ะ
ชอบดูนางงามชอบดูเรียลลิตี้
ถ้าดูรายการเรียลลิตี้เพราะว่าเรียลลิตี้อ่ะหนูรู้สึกว่าความสนุกมันเป็นความ real ความ real ที่เราต้องเจออะไรอย่างเงี้ยหนูชอบคนด่ากันเพราะคนด่ากันใช่ป่ะมันสนุกแล้วก็ชอบเรียลลิตี้แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำอันแรกก็ทำเล่นๆก็อันแรกลูกสาวบ้านแม่หมดเลย
จริงๆแล้วเดอะเทคหาอะไรอ่ะ
เดอะเทคหาคนที่ไปร้องเพลงช่วยพี่เอ็มได้
เอาจริงๆกูอยากรู้หาอะไร
ไม่หาอะไรเลยหาเด็กที่มี energy เพราะเราจบแล้วเราไม่ได้
แล้วชอบหาคนที่ด่าทำไมให้เขาตกรอบ
วันที่ด่ากรรมการด่ากันเองเขาคิดกันเองพี่ลูกเกดอะไรอย่างเงี้ย
นี่ทำอะไรแกงส้มเหรอ
ต้องปากทีนี้ไงรู้ป่ะหนูก็รู้สึกว่าเราหาเด็กที่มี energy แล้วเราอยากทำรายการเรียลิตี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่แบบว่าหาเงินหาอะไรเพื่อเขามีอะไรประกวดก็ส่งกันไปอะไรอย่างเงี้ย ไออย่างแม่เวทีแม่หาอะไร
มึงมีขี้เมาไม่ได้หานางงาม
อ้าวทำไมแล้วประกวดทำไม
หาคนที่เขาจะไปเป็นลูกสาวเราแค่นั้นเลยแล้วคนก็ชอบไปตีความกันว่าแบบว่าหานางงามส่งออกกูจะส่งไปไหน
มันต่างกันอย่างหนูนะหาเดอะเทคฮอร์โมนเนี่ยหนูหาเด็กที่มี energy
อ้าวเราจะให้ใครมง
ไม่รู้ต้องดูหน้างานตอนนี้ถ่าย
มีวางไว้ไหม
ไม่มีต้องทำหลังบ้าน
หลังบ้านใคร
ก็พวกทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
ไม่มีมึงก็มีทีมงานมีมึงคนเดียว
ไอ้อย่างแม่ใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสิน
ไอ้พวกนี้ตัดสินไม่ใช่กู
ไม่เอ็มเอื้อสองคนคุยกันหลังบ้าน
อีพวกนี้
หรอ
กูไม่ได้เป็นกรรมการนะกูไปนั่งสวมหัวโขนเฉย
เหมือนกันหนูก็สวมไอ้นี่
ไปยิ้มตอนเดินเด็กตกบันไดดู
โชว์หนผ้ากะทิตัวใหญ่หนผ้าหนูก็รู้สึกว่าทำมาก็ทำแล้วก็สุขไม่คิดว่าจะประสบความสำเร็จนะพอประสบความสำเร็จก็ดีใจพี่เอื้อพี่เอ็ม
ให้นาราฝากหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งเปิดร้านใหม่เพราะตอนนี้กูอินเลยกับการเปิดร้านเนี่ยใครที่เปิดมาไม่มีลูกค้าเปิดไปก็จะเจ๊งกำไรขาดทุนอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้เอาตรงจากใจป่ะคนที่เปิดร้านอะสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือการที่เราอยากมีเงินแต่สิ่งหนึ่งถ้ามันจริงแล้วอะให้เราจำไว้อย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่ที่ของเราแล้วไม่ใช่ของเราแล้วมันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของเราที่เราจะหยุดชีวิตเราแค่นี้จำไว้อย่างหนึ่งว่าข้างหน้ามันรอเราอยู่มันมีสิ่งที่รอเราอยู่เราเดินไปหามาเรื่อยๆถ้าเดินแล้วมันใช่แล้วทำมีความสุขนั่นคือสิ่งที่
มาใช่ที่สำหรับเรา
ใช่เพราะฉะนั้นจะเจ๊งขายของเหนื่อยจังเลยชีวิตแย่จังเลยขายไปก็ไม่ดีเหนื่อยจังเลยหลับตื่นมาเริ่มต้นใหม่ขายส้มตำไม่ดีหลับตื่นมาขายหมูย่างหมูย่างขายไม่ดีหลับตื่นมาทำทุกอย่างที่เราอยากจะทำเพราะเหนื่อยอ่ะตื่นมามันก็หายเหนื่อย
แต่จนเนี่ยยังไงก็ไม่หาย
จนท้อเครียดท้อชีวิตตัวเองรออย่างเดียวคือความตาย
อันนี้ดีนะเพราะเราไม่ใช่คนแรกที่ออกจากคุกและเราก็ไม่ใช่คนสุดท้ายที่ออกจากคุก
ถูกต้องและอย่างที่หนูบอกว่าแม่ฟังหนูนะสิ่งสำคัญที่สุดอะบางครั้งอะถ้าเราทำอะไรไม่ได้แล้วเรารีบทำอะเหมือนว่าอุ้ยเห็นเขาเปิดก็อยากเปิดบ้างเห็นเขาทำรายการก็อยากทำรายการตามเขาบ้าง
กระเทยทัวร์
ถ้าสิ่งที่เรารีบทำไปอะมันจะไม่ประสบความสำเร็จอะเราลองสงบดูบ้าง
ใจเย็นๆ
เราลองใจเย็นๆและลองค่อยๆคิดกับมันอะ
อย่าโปรเจกต์เยอะเกิน
มันจะมีสิ่งที่ดีขึ้นกับเราบางครั้งอะเห็นไหมคนที่เขาตาบอดอะเขาจะไม่เคยมองใครอะไม่ดีเลยคนที่หูหนวกอะเขาจะไม่เคยได้ยินคำติดฉินนินทาของใครคนที่เป็นใบ้เนี่ยเขาจะไม่เคยพูดถึงใครเลยเราลองเป็นพวกคนพวกนั้นบ้างเราจะมีจิตใจที่
เป็นแบบคิดหรือเป็นเลย
เป็นแบบคิดเราลองคิดเป็นแบบเขาบ้างแล้วจะมีจิตใจที่สงบแล้วเราจะมีคิดอะไรได้หลายๆอย่าง
โอ้ยเป็นคำสอนดีนะ
พระพุทธเจ้าเขาตรัสรู้แล้วว่า
อ่ะฝากหน่อยอันนี้ป่ะ The Take Hormone ขายบัตรป่ะ
เดี๋ยว ฝากด้วยนะคะสำหรับ The Take Hormone นะคะที่รักจ๋าก็เราจะเป็น Final Walk นะคะวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะที่ MGI Hall นะคะที่รักจ๋าแล้วก็สามารถมาได้เลยนะบัตรราคาที่ 1,000 บาทแต่ถ้าใครแบบว่าไม่สามารถมาได้ก็ดูผ่านทางช่องทางไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะบัตรราคา250 บาทจ้า
โอ้น่ารักจริง250ผ่าน
น่ารักเนาะน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่ว่าอยากจะบอกอย่างนี้ว่ารายการของเราทำไมต้องมีขายบัตรเพราะว่ารายการจริงๆที่มา
น่ารักพี่กระเทย
on เนี่ยที่เราจะไป on อ่ะจะไม่มีบางช่วงบางตอนในที่ถ่ายทอดสดหรือที่ดูที่ฮอจะไม่เอามาลงใน EP สุดท้าย
อ๋อถ้าสมมติว่าดูในห้องก็จะไปสดๆหมดเลย
ใช่ครับ ใช่มันจะมีหลายอย่างใช่
ตัดไม่ทันหรอกรู้เดี๋ยวก็
ไม่ได้แต่ทันเราต้องให้รู้สิเพราะเดี๋ยว คืออะไรอ่ะแผ่นดินไหวอีกรอบเหรอ
ลมอ่ะฝากด้วยเดี๋ยว Take Hormone ขายบัตรนะคะ final 14 กุมภาพันธ์นี้บัตรใบละพันถ้าสมมติไม่มีตังค์ก็
ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนปะ ไม่แล้วถามสับทำไมนะเอาถามสโคปรายการก่อนสับเพื่ออะไรทำไมให้ทำเมนูอะไรก็ได้แม่
สับประหลาดนี่ไง อ่ะฝากไปด้วย Take Hormone นะคะ14 กุมภาพันธ์นี้ซื้อบัตรได้นะคะกลุ่มปิด250กลุ่มเปิดบัตรใบละพันที่ MGI Hall 14 กุมภาพันธ์นี้ไปดูกันได้แล้วก็เหลืออีกประมาณกี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
EP เนี่ยที่เรา on เนี่ย
EP ตอนนี้นะคะน่าจะเหลือมีจบให้6 EP แล้ววัน final EP ที่7จ้า
เหลืออีก2 EP เนอะแต่ถ้าสปอนเซอร์เข้าเดี๋ยวก็ยืดออกไปอีก
ไม่ยืดจบให้แล้วอุ๊ยมีดบาดอ่ะดูดิ
แอปโอเคบ๊ายบาย
บาดจริงๆแม่เลือดออกมาสีเร็ว
EP 2ไม่มีแล้วเฮ้ยเอาไปสหาอะไรมาดิ